รี่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมกันนะครับมันเป็นเยลลี่นะ สงสัยเขาเห็นผมชอบเยลลี่มั้งส่งเยลลี่มาใหญ่เลย20กว่าอันได้ มากินเลยนะครับ อร่อยมันแบบ นุ่มหนึบหนับนะครับแล้วก็ หอมสตรอเบอรี่นะครับมากๆเลย นะ อะไร ไม่ นะ หอมสตรอเบอรี่มากเลยนะครับแล้วก็ อร่อยนะครับหอมหอมมากนะครับแล้วก็ ใครที่อยาก สนใจนะครับผมไม่รู้ว่า มันจะสแกนได้หรือเปล่านะฮะแต่ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ หลายๆคนบอกว่าเพราะฟิลเตอร์นะฮะแต่ว่า ผมก็ พยายามเต็มที่แล้วทุกคนผมขอโทษ อ่ะ3 2 1ไม่ทราบเหมือนกันว่าสแกนได้หรือเปล่าเพราะ ว่าแหละครับ อย่าให้ผมเอาฟิลเตอร์ออกเลยนะครับเพราะว่า ไม่ไหวจริงๆนะครับเพิ่งตื่นด้วยอ่ะ get สภาพปะ แล้วผมอ่ะก็คือไม่ได้ทรงไม่ได้เซ็ตเลยอ่ะ ปิ๊งเอา QR code ลง story อ๋อได้ครับ ก็อร่อยนะครับ วันนี้ไม่เรียนหรอวันนี้รอดอครับผมไม่ได้เรียนนะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์หรอ หรือเราถอดเลยไหมฟิลเตอร์อะ ไม่เอาอ่ะไม่ไหวอ่ะทุกคนไม่เข้าใจผมหรอคนเพิ่งตื่นอ่ะ จะให้มาถอดฟิลเตอร์ได้อย่างไรไม่ได้จริง พี่ F คางกุ้งแล้วขอบคุณมากเลยครับฝากด้วยนะครับ F แล้วบอกด้วยฝั่งนู้นว่ามาจาก ping guntapat ช่วยกันนิดนึงนะครับผม ตื่นกี่โมงคะตื่น10 โมงครับ แต่ปกติไม่มีหรอกครับเวลาเนี้ยปกติก็จะต้อง สัก4 โมง 4 โมงเย็น จริง4 โมงเย็นอะ วันนี้มีของกี่อย่างเนี่ยเดี๋ยวอย่างสุดท้ายแล้วครับผม เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาอย่างสุดท้ายแล้วนะทุกคนขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนนะ อย่างสุดท้ายเป็น ลำไยอบแห้งกับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แห้งนะครับทุกคนก็สตรอเบอรี่อบแห้งนี่นะครับทุกคนก็จะเป็น2อันนี้นะครับ ก็คือเป็นสินค้าโอท็อปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราผมมา เล่ารายละเอียดก่อนนะครับ ผลิตภัณฑ์ลำไยอบแห้งและสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ ขนาด200 กรัมบวก200 กรัมนะครับ219 บาทนะครับ ข้อมูลสินค้าโอ้โห ฟังดีๆอันนี้ <coughs> อุ้ยสตรอเบอรี่อบแห้งน้ำหนัก200 กรัมลำไยอบแห้งขนาด200 กรัมราคาปกติ290 บาทพิเศษเหลือเพียง220 บาทเท่านั้นคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ววิธีเก็บรักษาลำไยอบแห้งควรเก็บสินค้าไว้ที่อุณหภูมิเย็นเท่านั้นนะคะเพื่อรักษาสีของลำไยให้เป็นสีทองคงเดิม นี่คือสโลแกนที่เขา ใส่มานะครับผมก็ต้องพูด ให้มันชู ชูสิ่งที่เขาใส่มานะครับ ก็คือ ปิ๊งมีแฟนแล้วเหรอเห็นข้างหลัง ไม่ไม่อันนั้นคือออกกำลังกายครับ ครับผมก็นี่สตรอเบอรี่อบแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินสตรอเบอรี่มากเลยนะครับ เพราะว่า คนอะไรไม่กินไม่ค่อยกินนะฮะ เสียงขายของโดยเฉพาะประมาณนั้น Can you speak English? Yeah, of course I can speak. I will review this product is a strawberry อบ dry อบแห้ง <laughs> I will review it now. Okay, 3, 2, 1. Oh my god. Oh my god, no. Water. Oh my god. It's very, very juicy. It tastes like the real strawberry and but it I think it's like a snack. Actually, it is a snack and it tastes like a strawberry that dry, the dry strawberry and have a เออช่างมันเถอะพูดภาษาไทยเถอะไม่ไหวแล้วอะอธิบายไม่ถูกว่ะ ภาษาไทยยังอธิบายไม่ถูกเลยตอนนี้มันอร่อยอะมันแบบหนึบหนับอะ it a little bit sticky, yes, sticky and นุ่มหนึบหนับอะ แบบงบงบหยับอะเออ You know what that I mean? It แบบหยับหยับอะ Yeah, it's very delicious. It is strawberry. This one is strawberry and this one is ลำไย ลำไยลำไยภาษาอังกฤษอะไรจำมาได้นะครับ <laughs> เธอที่หอเขาเขียนเอาเขียนว่าอะไรอะที่หออะ ที่หอไม่ได้เขียน ไม่เราจะแบบ เออ โชว์ English นิดนึงไง เข้าใจว่าโอท็อปแล้วก็ต้องไปไกลระดับโลกสิครับ and นุ่มหนึบหนับอะ You should understand me. It's sticky and จุบจับจุบจับ Overall, it's delicious, okay? So if you want to buy this product, you can scan this QR code in 3, 2, 1. Okay. If you cannot scan this QR code, you can go shopping in the application Shopee. You can do it now. Yeah, oh my god. โคตรฝรั่งอ่ะ <laughs> อินเตอร์จัดๆอ่ะ คือทุกคนแบบ โอ้โห คืองานต่อไปต้องมีแล้วนะ งานภาษาอังกฤษเนี่ยต้องมีแล้วอ่ะ จริง งานภาษาอื่นต้องมีแล้ว เดี๋ยวผมจะจีนต่อแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแบบ大家好我叫ปิงแล้วนะ เดี๋ยวขอไปเรียนก่อน เดี๋ยวขอไปเรียนจีนก่อน เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังเลย 大家好我叫ปิง我们สีวอเหมือนวอเหมือน สีฮวน เมี่ยนอะเมี่ยนอะบะหมี่อะเป็นไงผมโคตรเก่งอะจริงนะคือโอ้ยใครเขาจะแบบอัจฉริยะได้ขนาดนี้งง เมื่อเช้าไม่ทันครับไม่ทัน มีไม่ตื่นเลย Yeah, very delicious. อันนี้น้ำหนูใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้สแกนอีกรอบนะฮะเดี๋ยวผมจะถอดฟิลเตอร์นะครับทุกคนผมขออนุญาต โอ้โหหน้ากู จับ โอเคถอดฟิลเตอร์แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวสแกนนะครับรีบสแกนนะครับทุกคนโอเคเราจะมีตั้งแต่แรกนะครับเป็นนม นะครับ นมอันนี้นะครับ นมโคราชนะครับทุกคนก็ อันนี้นะครับสแกนได้เลยนะครับ3 2 1โอเคนะครับอันนี้นมโคราชนะครับของต่อไปก็จะเป็น cereals นะครับผมอันนี้ นะครับก็ นี่นะครับสแกนครับ3 2 1โอเคครับต่อไปก็จะเป็นpeanut butter นะครับผมเป็นอันนี้นะครับ นี่นะครับ peanut butter นะครับก็ โอเคสแกนได้เลยนะครับ 7 3 2 1ฝรั่งเศสต้องมาแล้ว bonjour ครับผม ใช่ปะฝรั่งเศสเหรอ อย่าพูดดิ พูดไม่เป็นเหรอ พูดดิ
Bonjour. Comment allez-vous?
Comment allez-vous นี่ว่าไง ย่าอินเตอร์เวอร์ นะครับแล้วก็เป็นนี่นะครับเป็นคางกุ้งนะครับอันนี้ นะครับก็ถ้าใครต้องการนะครับก็สแกนเลยนะครับ3 2 1โอเคต่อไปก็จะเป็น เยลลี่นะครับเยลลี่สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็เยลลี่มะม่วงอันนี้นะครับก็ถ้าใครต้องการก็นี่นะครับสแกนได้เลยนะครับ3 2 1แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเมื่อกี้นะครับก็จะคือ ลำไยอบแห้งกับสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับก็สแกนได้เลยตามนี้นะครับ3 2 1โอเคเรียบร้อยนะครับทุกคนขออนุญาตนะครับเอาฟิลเตอร์กลับก่อนนะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ใส่ฟิลเตอร์ไหนดีอันนี้ก็ได้
คุยกับแฟนคลับเหรอ
คุยอยู่ โอเค ครับผมก็ตามนั้นนะครับทุกคน ได้สดไม่ไหวอ่ะเมื่อกี้ผมแบบ thanks for explanation you understood ปะ Are you understood that what I'm saying? I think I'm not really good at in English and every language I'm not good at all. In Thai I'm not good, so yeah.
อะไรนะปองชูอะไรกาอะไรนะ
คำมาตะลุ
คัมมาตาเลวู แปลว่า
สบายดีเลย How are you?
สวัสดีครับสบายดีเหรอแล้วมีภาษาอื่นอีกไหม ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเร็วย่า คนแฟนคลับรอเร็วๆ รู้ ย่าเคยรู้อยู่โกมาโว เอ้ยโกมาโวนะอะไรวะขอบคุณภาษาเกาหลี อันนี้เสื้อนี้ผมได้รีวิวนะครับผมไม่ทราบว่าซื้อที่ไหน เร็วญี่ปุ่น
อืม
โกมาโวไม่ใช่
ไม่ใช่คันนิจิวะ
โคนิจิวะ
อืม
วะเจียวปิง 안녕하세요 핑입니다. 네, 네, 네. โอ้เจ๊จริงๆพูดไม่รู้เรื่องหรอกพูดไปกันนะครับทุกคนก็ตามนั้นนะครับทุกคนก็สินค้าทุกอย่างก็ครบแล้ววันนี้นะครับผมเป็นสินค้า OTOP นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ เข้ามาชมกันนะครับแล้วก็คอมบังวะครับผมขอบคุณครับอู้เหนือเร็ว
อืม อืม
อู้เหนือ
พูดเหนือ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีก่อครับ
สบายดีก่อครับ
ผมสบายดีครับ
ผมสบายดีครับผมชื่อปิ๊ง
ผมเป็น คนเชียงใหม่
เป็นคนเจียงใหม่เจ้าเอ้ยเป็นคนเจียงใหม่ครับ
คนจางกลาง
เป็นคนจ้างการครับ แต่จริงๆย่าผมไม่ค่อยพูดนะฮะประโยคนี้ย่าพูดป้อกินหยังมาพูดกันนะ งงอ่ะย่าชอบว่าพ่อผมอ่ะแล้วพ่อผมก็คือลูกเขาอ่ะ
อืม
งง โอเคทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับทุกคนก็หวังว่า จะได้ สินค้าที่ทุกคนต้องการนะครับแล้วก็ นานๆทีผมจะมาไลฟ์ทีด้วยแหละนะก็ วอนลูกค้าท่านอื่นๆที่อยากจะ พูดก็จ้างผมนะครับแล้วก็มารีวิวสินค้าก็ รบกวนขอสัก4 โมงนะครับผมไม่เอาเวลานี้นะฮะขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับผมก็ ไว้เจอกันนะครับ ฝากผลงานด้วยสุรานักออกแบบนะครับเร็วๆนี้แล้วก็เดี๋ยวมี
พูดแล้วพูดช้า
The Tuxedo สุดรักนักออกแบบนะครับเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ อาจจะมีภาพยนตร์ตามมาด้วยนะครับก็ไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม ไว้เจอกัน วันหน้านะครับผมตั้งใจเรียนนะครับทุกคนไม่ต้องโดด ครูมาดูผมนะผมรู้นะหลายๆคนนะโดดครูมาดูนะไม่ต้องนะบ๊ายบายนะทุกคนนะ เจียเจียเหล่าจือเหล่าจือใจเจียนนะครับแล้วก็ thank you for watching this live so I think you will
ๆแม็กซี่บูกู
merci beaucoup แปลว่าอะไร
แม็กซี่บูกูขอบคุณ
merci beaucoup
แต่ก็ขอบคุณ
merci beaucoup นะครับผม โกมาโว นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็thanks a lot for watching this live. I hope you guys will happy and have a lot of knowledge that I am นั่นแหละ support you. Okay, bye bye, see you. สวัสดีครับเย้.